บอสเป็นไงมีหนุ่มใหม่ยังอ่ะ
เอ้ย พี
อืม่ เป็นไรอ่ะ
น้าพี่อ่ะ
น้าคือใครอ่ะ
ลุงพี่อ่ะ
ลุงพี่คือใครอ่ะ
จอกออะ ติมเจอเขา
ทำไมอ่ะ
มึงโอนรถให้กูเลยได้ปะเผื่อกูจะมากลางวัน
ใช่เหรอ
ใช่
เต็ม
อะไร
อ๋อ
โอนรถให้กูเลยได้ปะเผื่อกูจะมากลางวัน
มีค่าเช่าไหม
ไม่มี
โห
ไม่มีตังค์
ที่พระจันทร์วันนี้สวยเนาะเหรอ
เอาแบบ บอกตรงๆ ฮะ ฮะอะไรนะครับ
เอ้ยพี่อย่าเพิ่งพูดอย่าเพิ่งพูด มึงก็ไปซื้อบัตรมาดิกูไม่มีตังค์
โอเค
อ่าโอเคไม่พูดละ
ใช่ใช่ หนูเจอเขา
พระจันทร์วันนี้สวยเนาะพระจันทร์มันก็สวยทุกวันนั่นแหละ
แต่ว่าพระจันทร์ตอนนี้มันน่าจะไม่สวยสำหรับเขาแล้วว่า
อุ้ย ไม่แน่นะ
เขาไม่ เพื่อนเพื่อนติม ติมให้เพื่อนไปง้อช่วยให้เพื่อนแบบไปร้องเพลงส่ง อืม
ต่ออะไร
ใช่เหรอแล้วเขาว่าไง
แป๊บนึงนะกระเป๋า804
เขาว่าไงมั่ง
แป๊บนึงนะพี่ เลข
เลข714ชีวิตมึงมีอะไรใกล้ๆกูเยอะเนาะ
ให้แค่วันเดียวนะเพราะว่ากูไม่ได้ให้น้องคนอื่นยืมเดี๋ยวน้องว่าเอา
804 714
เดี๋ยวบอกลำเอียง เออก็คือว่าติมให้น้องอ่ะไปร้องเพลงง้อเขาแต่เขาอ่ะก็จะ
อืม
อันนี้พี่ใครอ่ะพี่มึงเหรอ
ลวนลาม ใช่พี่กู
ใช่เหรอ
ทำไมโอ้ยตัวมึงวับวับจังวะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ ไม่
มึงวับมากเลยอ่ะ
ตัวกูปกตินะ
อ่ะเห็นแล้ว เอ้า
พี่ตัวหนูวับไหม
บักอีกแล้ว เฮ้ยรถบัก
พี่ตัวหนูวับไหม
<laughs> ไม่วับเท่าไหร่
เป็นไร
ไม่ได้เป็นไรเลยพี่เจ้มแข็งสุดๆไปมึงจะไปจกปูนก็ไป
อ๋อไม่ไปละ
อะไร
มีอะไร
มีอะไรไม่กูจะถามว่าตรงนั้นน่ะผู้ชายแก๊งอะไร
แกง น้ำเงินอะนะ ไม่รู้
SVP หรอ โอเค ไปทำงานฝ่า
ฮัลโหลครับ ฮัลโหลครับ
ครับ
เฮ้ย
เอาคนชื่อโซจูอยู่ไหมครับ
อย่า
อยู่ครับอยู่
ไม่ ไม่รู้ครับ
อยู่ครับ
คุณเรียกให้หน่อยได้ไหมครับพอดีเพื่อนผมเขาจะเอาข้าวมาส่งเขาอะ
ได้ครับได้
ขอบคุณครับ
ฮัลโหลน้อง
ฮัลโหลครับ
มาแลนด่วนเลยหน้าผับ
อ๋อ อ่ะโอเคครับ
เขาอยู่ใช่ไหมครับคุณ
อยู่ค่ะอยู่
พอดีเพื่อนผมจะเอาข้าวมาให้
ฮัลโหลเออ
เขาไม่ได้กินข้าวเลยเขากินหญ้า
ฮะ
ฮะ
ถามแก๊งเลยแก๊งมีไหมล่ะ
โดเนทให้ THB 10คนที่คิดไปไกลสุดท้ายก็ต้องเติมน้ำมัน
ส
วัสดีครับ
ใช้รถไฟฟ้าได้ไหมล่ะ
พี่มีเหลืออยู่30
โซจูไปรู้จักใครมาวะ
ครับ
เพื่อน
อะไรนะ
โซจูไปรู้จักใครมาวะ
ทำไมอ่ะ
ดูน่ากลัวน่ากลัวจัง
เพื่อนกูเนี่ยคุณหมัดอันเนี้ยคุณหมัดกับคุณต๊อตตี้เนี่ย
อ้าวเหรอ
ใช่เนี่ยเพื่อน
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ
อ๋อเพื่อนหมัดเหรอ
ใช่เพื่อนแล้วก็อันนี้ก็คุณต๊อตตี้ก็เป็นเพื่อนของคุณหมัด
ป้าเดี๋ยวมาแป๊บนึง
หมดเลย
ป้า
เนี่ยโซจูคุณต๊อตตี้มา
ทำไมมันถอดหน้ากากไม่ได้วะอ๋อติดอันนี้
ฮัลโหลครับคุณโซจูครับพอดีเพื่อนผมจะเอาข้าวมาให้กินครับเพราะว่าเขาเน้นกินหญ้าครับเขาไม่กินข้าวแล้ว
แต่หนูไม่เคยเอาหญ้าให้ใครกินนะ
จูกว่าไปน้อง
เฮียสวัสดีครับเฮียมา
เลขอะไรครับเลขอะไร
หนูเลข542
ถ้าให้เราต้องให้ทุกวันนะคะเนี่ย
เมื่อวานพี่ตีมเมื่อวานอ่ะเขาอ่ะแพ้เดิมพันหนู
เลขอะไรนะครับ
542ครับ เขาแพ้เดิมพันหนูแล้วทีเนี้ยเขาบอกว่าให้หนูขอพรเขาได้หนึ่งข้อ หนูก็เลยขอเขาเพิ่มเป็น3ข้อ
อือหือ
ขอว่า
แต่ว่าข้อ3ตัดออกไปข้อแรกก็คือต้องมาหาหนูทุกวัน ข้อที่2คือต้องส่งข้าวให้หนูทุกวัน
กะอิ่มเลยดิ
คุณปู่แล้วของหลานอ่ะ
เลขอะไรครับ
ก่อนด้วยอ่ะ
เฮ้ยก่อนไม่ได้ก่อนไม่ได้นะ
เลขอะไรอ่ะ
771ครับเอ้ยหนูลืม ก่อนครับปู่
กูมีอาร้อยพันร้อยวันพันปีไม่เคยกูเรียกเป็นปูแล้วล่าสุด
ตั้ง ทำงานสู้ๆครับดูแลตัวเองด้วย
ฮัลโหลครับคุณไอติมเราเลิกเป็นเพื่อนกันไหมอาหลานติมเรียกเราเรียกปูหวานสิ
ไปไหนต่อคะเนี่ย
เดี๋ยวหลานติมลองเรียกปูหมัดหน่อยสิ
อันนี้ตามเทรนไม่ทันหรือเปล่า
อะไรนะ
พี่โชจูให้กำลังใจปู่หนูไปทำงานหน่อยขอจุ๊บมั่วหนึ่งทีได้ไหม
อุ้ย
ใช่
ไม่ขนาดจุ๊บมั่วดิ
ได้หรอ ยังจุ๊บมั่วยัง
ให้กำลังใจปู่หนู
เจอกันวันที่2เอง
ให้กำลังใจปู่หนูหน่อย
ไม่ได้
ทำงานอะไรคะเนี่ย
มันเดี๋ยวรอ เหมือนเดิมก็ได้ครับเวลาเดิมก็ได้ครับ
ร้ายนักนะ
สุดสุดสุด
อัน คนโซจูครับเพื่อนมานี่ก่อนขอ
โซจูวิ่งไปโซ ดูวิ่งไป
อ้าวมึงเป็นเพื่อนเขาแล้วเหรอ
หืม
เขาอยากเป็นปู่มึงเหรอไม่เรียกปู่หน่อยเหรอ มึงเลิกเรียกดิ
ฮัลโหลครับ
เขาเรียกดิ
หลานไอติมทำอะไรครับเนี่ยหลาน
เอาคุณปู่ หลาน
แต่ปู่จะเตือนนะไอ้สามสอนนั่นน่ะคุณเอ้ยหลานเลิกคุยได้แล้วนะไอ้สามสอนนั่น
ฮะหลานต้องเลิกคุยเหรอครับ
เออช่วยเตือนสติหน่อยได้ไหมครับ ลุ่มหลงไปหมดละ
ฮะ ยังไม่ได้คุย
มันจะมาหลอกเราว่ามันจะมาหลอกคนนะไอ้สามสอนนั่นน่ะ
เขาสัมสอนเหรอปู่
ใช่ ปู่เป็นห่วงหลานน่ะ
อ๋อ เขาสัมสอนยังไงครับปู่เห็นว่าเขาไปอยู่กับเขาบอกว่าเป็นธุรกิจของเขา ไม่ใช่ใช่ไหมครับปู่อันนั้น
หลานก็มีสมองแล้วอ่ะหลานก็คิดได้เนาะ
ไอ้ยังกูลั่นคำนี้จัด
หลานไม่โง่หรอก
ครับปู่
เจอกันไว้เพื่อนมีสมองแล้วเว้ย
หลานกินหญ้าอยู่ที่วัดแล้วยังมากินหญ้าที่นี่หมดไม่ได้นะ
โอ้โห กระปู่กระป้อนเหมือนกัน
แทนที่จะแบบดูตัวเองถ้าเล่นเก่งจริงจะไม่ว่าสักคำเลยนะพี่แต่อันนี้คือตัวเองแบบว่า
เราตายต่อหน้าเขาเลย
เพื่อนกูมีหลานละหลานก็ชื่อไอติม
อะไรนะ
หลาน แล้วเด้งไปตาย
ขอโทษนะเจ็บตรงไหนหรือเปล่า
โอ้โห มันเจ็บตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ครับปู่
ตรงไหนเนาะ พอเถอะผมกระเดียกปากตัวเองที่เรียกปู่หลาน ผมกระเดียกจริงๆนะ ผม
ปู่ แล้วช่วงนี้เป็นไงบ้างคะ
คิดถึงได้แล้วไปหาได้ไหม
ก็ไม่ค่อยได้อยู่ในเมืองเท่าไหร่ครับ
อ๋อ
อยู่แบบชั่วโมงสองชั่วโมงก็ออก
แต่ช่วงนี้ก็อิ่มๆอยู่ใช่ไหมคะ
อะไรครับ
อิ่มๆอยู่ใช่ไหม
อิ่มอะไร
กินข้าวอิ่มนอนหลับอะไรอย่างเงี้ยครับ
ไม่มีนะ
ฮะ
ไม่นอนไม่ค่อยหลับครับ
อ๋อ
กินข้าวเสร็จเลยยังไม่ได้กินไอติมไงยังไม่ได้กินของหวาน
อ๋อแต่ก็กินบะหมี่อยู่ใช่ไหมล่ะ
อะไรครับ
โอ้เห็นกะปิเรียกหมามีอ่ะ
เป็นผมเป็นแม่กะปิครับ
อ๋อ ไม่ได้เป็นแบบพ่อกับแม่หรอ
ไม่ครับไม่ครับ
กำลังจะไปยินดีเลย เออ ที่ดาวเทาเขายังเปิดสอบอยู่หรือเปล่าคะ ลืมชวนแก๊งมาเล่นเต็มไปหมดเลยอ่ะ
ใช่เหรอครับมันมีตั้งหลายแก๊งเลยมันน่าจะแบบเยอะ
เต็มแน่นแล้วใช่ไหม
ใช่ครับ แล้วเป็นไงบ้างครับเรื่องความรัก
ไม่มีเลย
ปตลจัดอ่ะ
<laughs> ก็มี ที่คุณเห็นนั่นแหละแต่ก็ สุดท้ายแล้วก็ที่คุณบอกไง
ไอ้นั่นมันไม่สนใจใครหรอกมันเอาแต่ความสุขมัน
ใช่หรอ
ผมจะบอกคุณไว้แค่นั้นแหละ
ก็มีแค่คุณที่เตือน ฮะ
แต่ผมก็เตือนในฐานะเพื่อนเพราะว่าเป็นห่วง
ก็ใช่เพื่อนๆก็เตือนหมดเลยอ่ะ
ไอ้นั่นมันเอาแต่ความสุขตัวเองมันไม่สนใจหัวใจผู้หญิงหรอก
7 โมงครับ
นึกว่ามีแต่คุณที่ใจร้าย
ได้ครับ
ยังมีเขา
ผมไม่เคยใจร้ายนะผมไม่เคยใจร้ายนะ
<laughs>
ออกตัวก่อนนะ ไม่เคยใจร้ายนะครับ
โอเค
ว่าไอ้หมอนั่นน่ะมันใจร้ายแล้วมันสำส่อนด้วย
ฮะ
มันโคตรสำส่อนเลยจะบอกให้
โอ้โห
กลิ่นรถที่คุณขึ้นไปกับมันอะได้กลิ่นอะไรมั่งอะน้ำหอมรุ่นอะไรมั่งอะมีทุกรุ่นอะ
จริงเหรอ
คุณไม่เคยไม่ได้กลิ่นเลยเหรอ
ก็ว่าอยู่ก็คิดว่าเขาแบบเปลี่ยนน้ำหอมบ่อยเทสน้ำหอม
ใครอ่ะ
ไอ้
คุณตอนรู้จักไหมคะ
ครับรู้ว่าอะไรเหรอครับ
กูเตือนสติไอ้กูเตือนสติติมว่า ระวังไอ้หมอนั่นอ่ะไอ้สำซ่อนอ่ะไอ้เสียงหล่อมันจะมาหลอกเขา
อ๋อกูเข้าใจแล้วไอ้นั่นมันไปเรื่อยจริงๆนะล่าสุดไปหา กากินังแล้วนี่
ฮะ
มันเหี้ยไอ้นั่นอ่ะ
โอ้ ก็คือเขามีไปเรื่อยเลย
โอ้โห
คือเอาง่ายถ้าสมมติถ้ามันมีโรคติดเอดส์มันก็ติดได้แล้วอ่ะ
โอ้โห
มันไม่มีไง
น่าจะเป็นจริงอย่างที่น้องๆในแก๊งบอก
มันคือเสียร้ายครับ
โอ้โหความรักในสตาร์ทาวน์มันหายากจังครับ
ไม่ยากหรอกครับแค่หาคนเจอที่ดี
จริงครับหายากมากเลยไม่รู้ว่าเขาจะจริงใจหรือเปล่า
จริงเสือมากก็ชอบเอาหญ้าให้เรากินตลอด
เอาอย่างนี้ครับเดี๋ยว ผม รู้มืออะรู้มือเดี๋ยวผมไปแบบจริงจังกับคุณก็ได้
มึงเลือนจังวะ
คุณตอนน้องติมแบบไอ้นี่นะ
ผมขอโทษด้วยนะครับคุณเพราะว่าเพื่อนผมเขาเอาสันดานข้างนอกมาเข้ามาข้างในผมขอโทษด้วยนะครับ
อะไร ไม่กับแบบ
เขาพูดแบบนี้กับทุกคนหรือเปล่าคะเนี่ย
ทุกคนครับเพราะว่ามันคือสันดานครับไม่
เพื่อนอะไร
ใช่เขาเรียกว่าสันดาน
ไม่จริงพี่โชจูปู่หนูจริงใจ
ขอโทษ